เดี๋ยวลองมาดูการวาดปากแบบสไตล์ที่เห็นบ่อยๆ แล้วก็เป็นแนวที่วาดง่ายๆ แบบไม่ใช่ realistic เท่าไหร่ แล้วก็เจอบ่อยในมังงะนะ อย่างแรกก็คือแบบว่าคาแรคเตอร์เนี่ยกำลังพูดอยู่ใช่ไหมก็มีการอ้าปากเปิดปากวาดในได้หลาย ๆ รูปแบบ แล้วก็ต่อมาลองมาดูแนวที่แบบว่าคาแรคเตอร์กำลังปิดปากอยู่นะ แต่ว่าตอนที่คาแรคเตอร์เราวาดที่ปิดปากอยู่อะคือมันไม่จำเป็นว่าจะต้องไม่มีบทสนทนาเลย คือมันสามารถที่จะประมาณว่าก็ยิ้มได้แล้วก็อาจจะมีแบบขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เราจะวาดไซส์ปากลงไปบนหน้าคาแรคเตอร์เนี่ยขนาดใหญ่หรือเล็กขนาดไหนก็ได้ มันแล้วแต่ว่าเราต้องการจะสื่ออะไรอย่างสมมุติเช่นเอ่อคาแรคเตอร์ที่เงียบๆหรือว่าไม่ค่อยพูดหรือว่าพูดน้อยอะไรประมาณนี้เราก็จะวาดปากที่เล็กๆ หรือว่าเปิดปากที่เอ่ออ้าปากทีก็แบบวาดเล็กๆอ่ะมันก็จะดูเป็นบุคลิกนั้น แล้วถ้าสมมุติว่าเราอยากวาดแบบแนวตะโกนดีใจหรือว่าแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราวาดปากไปขึ้นมาใหญ่ๆ มันก็จะช่วยให้ดูเป็นอารมณ์นั้นมากขึ้น ก็ยังมีการวาดปากในอารมณ์อื่นๆอีกเยอะแยะเลย อันนี้เป็นตัวอย่างที่ random มาให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างการวาดปากในแบบหันหน้าด้านข้างดูนะ อย่างที่เห็นก็คือสมมติอันนี้ปิดปากอยู่ใช่ไหมแล้วพออ้าปากเปิดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เออส่วนใหญ่ก็จะวาดให้ปากข้างล่างกับคางเนี่ยเลื่อนลงมา แล้วก็ถ้ายิ่งอ้าปากกว้าง ช่วงปากล่างก็จะยิ่งกระเถิบห่างลงมา แล้วก็จะมีช่วงช่องว่างที่แบบว่าปากเปิดไว้อยู่ มันก็จะมีความธรรมชาติคล้ายกับคนก็คือ สมมติอันนี้หัวกะโหลกใช่ไหมแล้ว main หลักของเราที่ตอนนี้กำลังพูดอยู่อ่ะ มันก็คือเป็นช่วงกราม เราจะขยับช่วงกรามเป็น main หลักในการแบบพูดที่เราอ้าปากอยู่